เอาละครับ ช่วงนี้ก็เป็นรอเกมอัปเดตใหม่ Honkai Impact เรื่อยๆ เล่นแต่เกมเก่า <laughs> โอเคไม่มีอะไรอัปเดตเข้ามานะ <coughs> มันมี quest เสริมมา quest เสริม ผมก็ตัดผมอีกแล้วนะตัดผมอีกแล้ว ตัดผมแล้วตัดผมอีก งานรปภไว้ผมไม่ได้ครับ หมดรอเลยหัวโล้น หัวล้าน มันมีภารกิจเสริมนะ เป็นภารกิจ เรียกว่าไงอ่ะ เป็นภารกิจลับ มันจะลับขนาดไหน มันจะลับขนาดไหน เดี๋ยวมาดูกัน ก่อนอื่นต้องเปลี่ยนตัวละครนะ <coughs> เปลี่ยนของแป๊บนึง เราต้องเล่นตัวนี้ โอเค yes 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 เอากุมทำไมกูไม่เปลี่ยน เพราะมันเปลี่ยนตรงนี้ โง่
As long as we go the extra miles, victory shall be ours.
โอเค ก่อนอื่นขอมาตรงนี้ก่อน แป๊บนึง <coughs> มีชุดให้แลกไหม เฮ้ย ไม่ใช่ เอามีที่อะไรนะ ไม่ได้ ไม่เอาหรอกครับกูเปลืองเพชร ผมเอาเพชรไปซื้อตัวละครใหม่ในอนาคตดีกว่า ต้องมาเสียเงินกับไอ้เหี้ยไม่พอหรอกเพื่อผม ก็มีอยู่10นี่บ่ โห ก็ไม่ได้เลยแม้แต่อันเดียว What หวงยังวะ หวงของยังวะอยู่เวน คุย ชุดนี้ก็อยากได้นะ ไป เข้าเนื้อหาสำคัญดีกว่า <coughs> ตรงนี้เหมือนเดิม
As long as Your Highness is with you, I'll be your guard.
เกมนี้มันไม่มีภาษาไทยนะครับ มันเล่นยากนิดนึง ไม่ใช่ว่า quest อยู่ตรงนี้หรอวะ เอา quest อยู่ไหนวะ มันอยู่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอ วัด แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่ง ไอ้เวรเฮ้ยมั่ว มั่วเน้นๆ <laughs> มั่วเน้นๆที่ของโลกโอ้ยนอพี่น้องเอ้ย ตรงนี้หากแล้ว ไอ้เหี้ยแม่งโง่ที่หาย สวัสดี ขอรับ quest คงได้มาแล้วนะ โอเค มันอยู่ในนี้มั้ง ไหน <coughs> คอกูแหบคอให้ อุ้ยเหี้ยตกใจหมด ฟัก ผมชอบดนตรีอียิปต์ ไอ้ด่านนี้มากกว่านะ เสียดายที่มันสั้นไปหน่อยนะครับ สำหรับเนื้อเรื่องอะไร แต่ว่าสั้นดีไหม มันหันหน้าจอไม่ค่อยได้ผมไม่เข้าใจ เนี่ยไม่รู้เป็นไรครับ กูบอกแล้วมีของดีโอ้ยโอ้ย บอลเกงกี้โอ้ย สัตว์ประหลาดเลเวล50โอ้โห เลเวล50ครับพี่น้อง จังหวะนี้ต้องลุย สุดขีดเต็มพลัง เชี่ยวปล่อย เปล่าประโยชน์เปล่าประโยชน์โอ้แหละ โอ้แหละโอ้แหละ เฮ้ย เมสซิงกระปล่อย โอ้ย200โอ้ตีโคตรแรง damage โอ้ย บอลเกงกีมาเท่าไหร่ โอ้ล่ะ ว้า อย่า มานี่มานี่ โอ้ยอะไรกัดกูเนี่ยอะไรกัด ใจเย็นเย็นกูตายกูตาย เฮีย อุ้ยโอ้โหโอ้โหโคตรโหดโคตรเดือด โคตรเดือดเอาแหละ เฮ้ยเฮียแม่เย็ด โอ้โหยังสุด เร็วเข้าเร็วเข้าบอลเกกี้เร็วเข้า เมสกระเปียวเสียฟรีเหี้ยโคตรอ่อนโคตรโง่
Watch yourself. Commencing operation.
เฮ้ย
Think you can get away?
ไอ้ ไม่ไงทำพี่อะไรโอ้โห โอ้โหโคตรโหด damage โคตรแรง เฮ้ย โอ้โห โอ้โห ตีโคตรแรงแม่เย็ด โอ้ล่ะ
You stay right there. Gemini.
โอ้โหอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเหี้ย อุ้ยหนีเร็วหนีเร็ว โอ้โหยังโหด เย็ดเข้ อุ้ยไอ้เหี้ย บอลเกงกี้เอาล่ะ
Get back. I'll
เมสซี่ก็ปล่อย โอ้ย
Commencing operation.
กลางมาเรียเร็ว
I'll take over.
โอ้ นั่นแหละสวย เอาล่ะ เอ้ยอย่า โอ้โหมันโหดจังวะ แม่เจ้าโอ้ นี่โหดมากเลยอ่ะ นี่แค่ตัวแรกนะเนี่ย ไอ้ควาย เย่ ต่อไปก็มาที่นี่ครับ ตรงไหนวะตรงนี้ไหมเฮ้ยไม่ เอ้าทำเหี้ยอะไรเนี่ย ไม่ใช่ อยู่ไหนวะไอ้ตรงนั้นอ่ะไอ้นี่ไหม เฮ้ยใช่นี่หว่า สรุปแล้วมันก็ไม่ใช่นี่หว่า อะไรของกูเนี่ย ตรงนี้แหละ quest อันต่อไปนะครับ ดนตรีอันเงียบงันยามสงบนิ่งแผ่เมตตา เราต้องไปหาไอ้หมอนี่ หมาอย่าเห่าดิ โอเคครับ หมาเห่าเยี่ยขออภัย เวนหมาเหี้ย โอเคครับ เอาอันนี้อะไรอ่ะ ช่างตีดาบก็มีว่ะ ปกติไม่มีนี่ อ๋อรูนนี่ว่ะ มีการทำรูนซะละ ว้าว สงสัยคงต้องมาทำแล้วนะครับ เพราะว่ากูตีเบาๆนะครับ ผมตีเบามาก สวัสดีโง่ นั่นไงผู้โชคดีของเรา จะเอ๋ตัวเองทำเหี้ยอะไรอยู่ What
Power.
Basic power Magical
Get back.
เลปาโอเวอร์
Way.
ฮะ
You stay right there.
กิฟเตอร์ไร
Lock on.
กูไปตรงนี้ก็ไม่ได้โอ้โหโอ้เหี้ย มีเสลอย เฮ้ย โว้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  เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห รายการจริงๆแม่เย็บพลังงานหมด เมซี่ก็บ่อย เฮ้ยโอ้โหโดนเต็มไม่เจ้าโอ้ย บอลเกงกีมหาตลอยโอ้ย
Watch yourself.
ย่า โหล่ะ เอ้ย
I'll take over.
โหล่ะ เฮ้ยเหี้ยมาแล้ว วับบอลเกงกี โอ้ล่ะ
Get back. I'll commencing operation.
แม่สิงห์บอย
Stay right there.
เฮ้ยโอ้โห อ่อนหัดยังอ่อนหัดในน้องชาย
Get back.
ฮึบฮึบ ที่ต่อสู้ก็แคบเกินไปมันเล่นยากไอเวน ใครเป็นคนออกแบบไอเวน Magic Power ฮะ Lightning Flame
You stay right.
แล้ว
Just count on me.
เรียบร้อยไหมโง่ ไป มันบล็อกเราไว้ มันต้องมีอะไร มีคนนี่นะ ได้10 บาท แล้วผมจำได้ว่ามันต้องเข้ามาอีกรอบนึงครับ เห็นช่องอื่นมันทำอ่ะ โอ้โหเวยได้สอกไปตำตู้เสื้อผ้า มันสามารถเล่นซ้ำได้ใช่ไหม ตามที่ผมเดานะ อาจจะเป็นการเล่นซ้ำได้ มาดูกันว่าเล่นซ้ำได้ใช่ไหม กูว่าแล้ว กูหนีได้ไหมเนี่ย โอ้กูหนีไม่ได้ ว้า โอเคครับมาเล่นซ้ำได้เลยเว้ย แต่กูไม่เล่นนะพวกนี้ดีกว่า ที่อะไรเนี่ย ให้กูเดาว่าตัวนี้ก็เหมือนกันใช่ไหม มันเหมือนที่ให้เรามาฟาร์ม SP อะไรอย่างเงี้ยนะครับ SP นั่นเรา 6,600 เอ้ย 6,600 แหละ โอเคครับสรุปแล้วมันเล่นซ้ำได้นะ เล่นซ้ำได้ ยังไงเราสามารถสู้ไอ้พวกนี้ได้ซ้ำเรื่อยๆนะครับ ประมาณนั้นแหละ นี่ไงมันก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ สิ่งต่อไปที่ต้องทำก็คือ ต้องใส่ อะไรอย่างใดอย่างหนึ่งสินะ ตอนนี้ยังไม่ใช่เธอ โอ้ยเจ็บดากเหี้ย โอเคใส่ของน้ำแล้วนะ <coughs> โอเค เปลี่ยนตัวแป๊บนึง พอกูเล่นพวกนี้
Never thought I'd set up a
โอเค โอ้ย
I'm excited.
ไม่มีตัวมันบอกในแผนที่นะไม่มีนะ ไม่มีบอกว่ามีตัวอะไรอยู่ในแผนที่นะไม่มี โอเคครับ part นี้ไว้นี่แหละครับ สามารถเล่นซ้ำได้ด้วย โอเคเดิน part หน้าครับ เฮ้ย เฮ้ย หน้าโคตรเหมือนกันนะไอ้เหี้ยโอเค คนเดียวกันหรือเปล่าวะพวกเดียวกันไหม ผมไม่รู้ว่ามันต้องไปเล่นตรงไหนอ่ะ ขอไปหาข้อมูลก่อนนะครับ ผมอ่านอังกฤษไม่ออกไม่รู้ว่ามันให้สู้ตรงไหนด้วยนะครับมันจะยากตรงนี้แหละ อาจจะมีคนรีวิวบ้างแหละนะครับรอดูก่อนนะ เจอกัน part หน้าครับ ใครที่เข้ามารับชมฝากกดไลค์ subscribe ให้ผมด้วยนะครับ